สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเครื่องเชื่อมกันนะครับ แต่ว่าส่งมาแต่บอร์ดนะครับ ก็ถ้าใครได้ติดตามคลิปของผมนะครับ แล้วก็ดูช่องผมเป็นประจำนี้ อาการนี้นะครับ อาการนี้ก็จะกลายเป็นอาการที่เป็นอาการ basic หรือว่าเป็นอาการพื้นฐานนะครับ ที่ทุกคนจะต้องต้องวัดเป็นทำเป็นนะครับ ก็จะถือว่าเป็นอาการที่ อ่าน่าจะไม่ยากนะ น่าจะไม่ยากไปเสียแล้วนะครับอ่ะมาดูอาการครับ ตอนนี้ส่งมาเฉพาะบอร์ดนะครับ ก็เป็นลักษณะบอร์ดเดี่ยวนะครับบอร์ดแยกมานะครับ ด้านบนก็จะมีภาคจ่ายไฟ switching ด้านนี้นะครับ ไฟ สามร้อย เข้าจุดนี้ จากนั้นเขาก็จะจ่ายไฟ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า โวลต์นะครับ มาเลี้ยงที่แผงตั้ง เจ้าตัวแผงตั้งนี้ก็จะผลิตความถี่ออกมา ส่งมาให้กับ IRF สี่ ตัวนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่เห็นตรงนี้นะครับ แล้ว IRF ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ ไดสัญญาณนะครับ ขับสัญญาณให้แรงขึ้นส่งมาที่หม้อแปลง gate drive นะครับ แล้วก็มาขับเจ้าตัว MOSFET ชุดนี้นะครับประมาณนี้นะ คราวนี้ปัญหาของเครื่องนี้ก็คือว่า สัญญาณมาผิดพลาดหรือ หรือทำให้ IRF นี้เกิดความร้อนขึ้นมาครับ เจ้าของบอกว่าผมใส่ทีละคู่ พอถอดรอยออกก็ใช้ได้ พอใส่เสร็จก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้ IRF สองตัวนี้ร้อนครับ เกิดอาการร้อน แต่ตัวนี้ทำงานได้ครับทั้งๆที่ถอดออกแล้วก็วัดสัญญาณได้ปกติอะไรประมาณนี้นะ ก็ลองดูครับ ลองดู ลองดูอาการก่อนจะเป็นยังไง ปกตินะครับ ปกติเครื่องที่ปกติก่อนนะ ถ้าเราปล่อยไฟ ยี่สิบห้า โวลต์เข้ามาจุดนี้เรียบร้อยเนี่ย ถ้าเราแตะที่หลัง IRF ตรงนี้นะครับ จะต้องได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ โวลต์โดยประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูครับ ตรงนี้เขาบอกว่าทำงานได้ปกตินะ ผมก็จะแตะตรงนี้เลยนะครับ เราก็ดูที่ที่มิเตอร์นะครับที่มิเตอร์ตรงนี้นะ อ่าเปิดเลยนะครับสาม สอง หนึ่งอ่าเปิดเรียบร้อย เปิดเรียบร้อยตรงนี้ได้อยู่ที่ สิบแปด โวลต์เนี่ย สิบแปด โวลต์นะครับ ก็ถือว่า ไม่ปกติแล้ว เจ้าของบอกว่าปกตินะ แต่ผมก็งงอยู่ว่าปกติยังไง อาจจะมีอะไรไหม แล้วตอนนี้ก็ตามมาด้วยกลิ่นที่ อ่าเหม็นไหม้ร้อนนะครับ อุ้ยร้อนนะ ร้อน สะดุ้งเลยครับเมื่อกี้ ร้อนมากนะครับ เปิดแค่แป๊บเดียวแล้วก็ร้อนนะ อ่ะ คราวนี้เช็คไฟก่อน อ่ะผมเช็คไฟนะ เปิด เปิดปิด เปิดปิดไปเรื่อยนะครับ อ่า อันนี้ผมเปิดนะ สาม สอง หนึ่ง เปิดปั๊บ ไฟเข้า ยี่สิบสอง โวลต์ อ่า เกิดอะไรขึ้น ผมจ่ายไฟมา ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ แต่ว่าไฟเข้าแค่ ยี่สิบสอง ก็คือไฟถูกโหลดลงนะครับ พอไฟโหลดลงก็ตรงนี้ก็จะ ก็จะมีปัญหานะครับ อ่า เปิดอีกนะ ตรงนี้ สิบแปด โวลต์ แล้วตรงนี้ได้เท่าไหร่ อ่ะ IF ตัวนี้ครับ IF ตัวนี้นะ อ่ะ เปิดปั๊บ ได้ สิบเก้า โวลต์ อ่ะ โอเค ตรงนี้ปกติจะต้องได้อยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่ โวลต์ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขครับ ในเบื้องต้นก็คือผมจะต้องลอยไอ้สี่ตัวนี้ออกก่อนนะ แล้วเราก็มาเช็คสัญญาณก่อนนะครับ แล้วเราเดี๋ยวเราไปดูเอกสารก่อนที่จะซ่อมกันนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะรื้อนะ มาต่อกันอีกนิดนึงนะครับ เจ้าของบอกว่า อ่า ผมรู้แล้วว่าปกติยังไงนะ ตอนนี้นะ ตอนนี้ ตอนนี้เหลือ เหลือเจ้าสองตัวนี้ไว้ตามปกติของเขานะครับ มาจาก มาจากของเขานะ ผมยังไม่ได้แกะนะ ผมถอดแค่เจ้า เจ้าสายชุดนี้ออกนะครับ เจ้านี้นะ ที่เจ้าของเขาลอยมา บอกว่าวัดสัญญาณพันอะไรได้หมดเลย แล้วเวลาใส่คู่นี้ลงไปทำไมร้อนนะครับ อ่ะ ลองดูนะ เปิดไฟนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า เปิดเข้ามาเรียบร้อย เมื่อกี้ไฟอยู่ที่ ยี่สิบสอง โวลต์นะครับ คราวนี้ผมเช็คอยู่ที่เท่าไหร่ ยี่สิบห้า นะครับ ไม่โหลดแล้วนะ แสดงว่าเจ้าสองตัวนี้มีปัญหานะครับ แล้วก็เคยบอกผมว่าผมเปลี่ยนใหม่แล้วอะไรประมาณนี้ก็ยังมีปัญหาประมาณนี้นะ อ่ะ คราวนี้เมื่อกี้ได้ สิบแปด โวลต์ ตรงนี้ได้เท่าไหร่ ตรงนี้ได้ สิบสาม โวลต์ อ่า ที่ผมบอกไปว่า สิบสองถึงสิบสี่ โวลต์ ถือว่าปกติไหม ก็ถือว่าปกตินะครับ แล้ววัดสัญญาณครับ วัดสัญญาณตรงนี้ดู สัญญาณตรงนี้เกิดอะไรขึ้น ได้ สิบเก้าจุดสามสาม ตรงนี้ต้องอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็จะประมาณ ยี่สิบ โวลต์ ห้า โวลต์ ยี่สิบ โวลต์ ห้า โวลต์นะครับ อันนี้ถือว่า สิบเก้าจุดสามสามสี่ ถือว่าปกติไหม ก็ยังตอบไม่ได้ แต่ถ้าปกติที่เคยซ่อมก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบ นะครับ ก็ถือว่ายังไม่ปกติแล้วกันนะครับ อ่ะ คราวนี้ตามหลักการเราทำไง ถ้าเกิดลักษณะอย่างนี้นะครับ เรา เราลอยออกเลย เราเอาสองตัวนี้ออกด้วยนะครับ เอาสองตัวนี้ออกด้วย เอาออกแล้วนะครับ แล้วก็เช็คสัญญาณพันให้ได้ก่อน อ่ะ ลองดูครับ ผมจะเอาออกนะ เราไปตรวจสอบในส่วนเอกสารกันอีกทีนึงนะครับ จากเจ้าตัวแผงตั้งนะ เจ้าตัวแผงตั้งเนี่ย ตรงนี้นะครับ ขา ยี่สิบสาม เนี่ย เราต้องวัดได้ประมาณสัก ยี่สิบ โวลต์นะครับ ขา ยี่สิบห้า เนี่ยก็ได้ ห้าจุดห้า โวลต์ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ ห้าจุดห้า โวลต์ ตรงนี้ ตรงนี้ส่งออกจากแผงตั้งนะครับ ส่งแล้วไปไหน ส่งแล้วเนี่ย ก็จะ ก็จะมาที่ ที่ด้านนี้นะครับ ที่ฐานนี้เลยนะ เนี่ย ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า ตรงนี้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เราจะลงมาวัดได้ประมาณ อ่า เมื่อกี้นะ อ่า ลองดูครับ เปิดนะ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ ผมเปิดเรียบร้อยนะ อ่ะ ดูที่มิเตอร์นะครับ คราวนี้จะได้เท่าไหร่ สองตัวด้านบนนี้ปกตินะครับ ว่าปกตินะ อ่า ประมาณนี้ก็ได้ ยี่สิบ โวลต์ อ่า ยี่สิบ โวลต์นะครับ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อ่ะ ยี่สิบ โวลต์ อันนี้ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ตรงนี้ได้ประมาณ ห้าจุดห้า โวลต์ ประมาณ ห้าจุดห้า ห้าจุดเจ็ด ก็โอเคครับ สองตัวนี้ที่มีปัญหาครับคราวนี้ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเก้า สิบเก้าจุดสามศูนย์ แรงดันจะต่ำไปหน่อยนะครับ ต่ำไปนิดนึง อาจจะเป็นปัญหาไหม เพราะว่าเท่าที่ทำมาก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบ โวลต์นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ อ่า เท่าไหร่ ประมาณ ห้าจุดเจ็ด โวลต์เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเราคาดว่าตัวที่มีปัญหาก็คือตัวนี้นะครับ ประมาณ สิบเก้า สิบเก้าจุดสามสอง โวลต์นะครับ ก็เท่าที่ทำมาได้ประมาณ ยี่สิบ โวลต์นะครับ อ่ะ ถ้ามีปัญหาคราวนี้เราก็ต้องมาพิจารณาในส่วนของเจ้าตัวแผงตั้งครับคราวนี้เจ้าตัวแผงตั้ง ก็สัญญาณ ไอ ซี นี่มาปกตินะครับ ไอ ซี น่าจะมาปกติ เพราะว่าสัญญาณพันออกปกติขา สิบเอ็ด ขา สิบสี่ นะครับ ขา สิบเอ็ด อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า สิบเอ็ด ได้เท่าไหร่ ได้ ห้าจุดสอง นะครับ ขา สิบสี่ ครับ ขา สิบสี่ ได้ ห้าจุดสอง สัญญาณพันมาปกติ ตัวได อ่า วงจรไดตรงเนี้ย วงจรไดเล็กๆตรงนี้น่าจะมีปัญหานะครับ ก็อยู่ที่ซีเนอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ ซีเนอร์แล้วก็ capacitor สองตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราดูวงจรครับวันนี้สิ่งที่เราจะตรวจสอบก็คือเราเห็นความผิดพลาดนิดๆหน่อยๆนะครับ เราก็ต้องลองลองเช็คดูก่อนว่าใช่ไหมนะครับ เพราะว่าปกติเราเคยทำนี่ประมาณที่ ยี่สิบ โวลต์อะ ลองดูตรงนี้ครับ ขออนุญาตใช้อย่างนี้นะ ตรงนี้ครับที่เราวัดไป คราวนี้เรามาดูในรูปของวงจรนะ อ่า ขา ยี่สิบสาม เราวัดได้ ยี่สิบ โวลต์ ขา ยี่สิบห้า เราวัดได้ประมาณ ห้าจุดเจ็ด โวลต์ ขานี้นะครับ ขานี้ที่มีปัญหาวัดได้อยู่ที่ สิบเก้า สิบเก้า โวลต์ครึ่ง จริงๆต้องออกประมาณสัก ยี่สิบ โวลต์ เพราะฉะนั้นตัวที่มีปัญหา ชุดที่มีปัญหาก็อยู่ที่เจ้าตัวแผงตั้งนะครับ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเปิดดูแผงตั้งครับ ตอนนี้วงจรในแผงตั้งอยู่ตรงไหนเรามาดูวงจรแผงตั้งกันครับ สัญญาณออกมาแล้วนะครับ นี่สัญญาณออกมาออกมาได้ประมาณ ห้าจุดสอง ห้าจุดเจ็ด ประมาณนี้หรือ ห้าจุดสอง โวลต์นะครับ ออกจากขา สิบเอ็ด ขา สิบเอ็ด อยู่ตรงนี้นะครับ ขา สิบเอ็ด ขา สิบสี่ นะ เขาออกมาเรียบร้อย แล้วก็ผ่านทรานซิสเตอร์ไดนะครับ ไอ้สองตัวนี้แหละ ไดกับเฟสกันไปกันมานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูที่ซีเนอร์ครับ อ่า สมมุติ ผมสมมุติว่า อ่า ขา ยี่สิบสาม ขา ยี่สิบสาม อยู่ตรงไหนเนาะ อ่า อันนี้ครับ ยี่สิบสาม อ่ะ ตัวนี้ครับ อันนี้ตัวจริงตามจริงเขาเลยนะ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า ชุดนี้ครับที่มีปัญหา เพราะฉะนั้นผมจะต้องดูซีเนอร์ตัวนี้ ซีเนอร์ตัวนี้เป็นซีเนอร์ อ่า สิบห้า โวลต์ครับ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนซีเนอร์นะครับ เปลี่ยนซีเนอร์ก่อนนะ แล้วก็ capacitor เล็กๆตัวนี้นะครับ อ่า ลองเปลี่ยนสองตัวนี้ก่อน ซึ่งสองตัวนี้ก็อยู่ที่แผงตั้งนะครับ แผงตั้งนะ เพราะว่าสองตัวนี้อาจจะมีปัญหานะครับ ก็ตัวนี้นะ นี่นี่ตัวนี้ซีเนอร์ตัวนี้ครับ แล้วก็ capacitor ตัวนี้ลองเปลี่ยนดูก่อนนะ อ่า สองตัวนี้ก่อนนะครับ เราก็ต้องซ่อมชุดไดนี่แหละครับ ที่น่าจะมีปัญหา ซ่อมเสร็จแล้วจะได้ไหม อ่า ลองดูนะ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ผมทำการซ่อมเจ้าตัวแผงตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็มี capacitor หนึ่งตัว แล้วก็ซีเนอร์ไดโอดสิบห้า โวลต์นะครับ ซีเนอร์นี่น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อาจจะเป็นอยู่ที่ capacitor นะครับ ที่แห้งที่อะไรไปนะครับ อ่ะ ลองดูคราวนี้มาวัดสัญญาณดูครับ วัดแรงดันดูจะได้เท่าไหร่นะ จากที่ประมาณ สิบเก้า โวลต์นะครับ ก็จะเป็นเท่าไหร่ อ่ะ ลองดู ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ได้ ยี่สิบ ยี่สิบจุดแปดเก้า ก็เกือบเกือบจะ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ได้อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ที่น่าจะมีปัญหาประมาณ สิบเก้า โวลต์นะครับ จะได้เท่าไหร่คราวนี้ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ก็ขึ้นมาเป็น ยี่สิบเอ็ด เลยครับคราวนี้ ดันเกินนะครับ คราวนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ยี่สิบจุดแปดแปด ก็อยู่ในค่าที่ปริ่มๆกันนะครับ ด้านล่างก็ประมาณ สิบเก้า เราเปลี่ยน สิบเก้า แต่เราเปลี่ยนเสร็จแล้วเป็น ยี่สิบเอ็ด อ่ะ โอเค เดี๋ยวลองดูก่อนครับ จะเป็นยังไงคราวนี้ อ่ะ ลองดูนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ทำมาก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าๆนะครับ อันนี้ก็ โผล่ขึ้นมา ยี่สิบเอ็ด ก็แสดงว่า capacitor กับ อ่า ซีเนอร์ไดโอดเนี่ยมีผลนะครับ มีผล มีผลทำให้แรงดันขึ้นลงนะครับ จริงๆก็น่าจะเปลี่ยนทั้งสองตัวไปพร้อมๆกัน อาจจะเท่าๆกันประมาณ ยี่สิบ กว่าๆหน่อยๆนึงนะครับ ก็คราวนี้เราก็จะใส่ IRF เข้าไปทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ส่วน IRF ที่จะใส่เนี่ย ผมแนะนำว่าเป็นของใหม่ไปเลยนะครับ เป็นของใหม่เลยนะ เนี่ยผมก็มีเยอะเหมือนกันนะ ซื้อมาก็เป็นของใหม่เลยนะครับ ส่วนของเก่าผมจะไม่ใส่ อ่ะ ลองดูนะ ใส่ของใหม่ดูนะครับ หลังจากที่ใส่ IRF เข้าไป หนึ่ง คู่นะครับ เอาแค่ หนึ่ง คู่นะ ตอนนี้ผมเปิด เปิดแล้วนะครับ ตัวเดิมตัวนี้นะครับ ชุดเดิมตัวนี้ไม่มีปัญหานะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม โวลต์นะครับ สิบสามจุดเก้าศูนย์ ก็แรงดันจะอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ โวลต์ ซึ่งอยู่ที่ แรงดันขาเข้าด้านนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ขาเข้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โวลต์นะ ถ้าเกิดผมลดแรงดันลงไปนะครับ อ่า ผมลดแรงดันลงไป ยี่สิบสี่ โวลต์นะ เนี่ย ผมลดลงมา ยี่สิบสี่ โวลต์ เมื่อกี้ได้ สิบสาม โวลต์กว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือ สิบสาม โวลต์จุดสามแปด ก็จะเกือบ สิบสี่ โวลต์เมื่อกี้นะ อ่ะ เมื่อกี้เกือบ สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองเพิ่มแรงดันขึ้นนะ อ่ะ เดี๋ยวผมเพิ่มแรงดันขึ้นนะครับ เพิ่มแรงดันขึ้นเป็น ยี่สิบห้า จาก สิบสามจุดสามสี่ นะ อ่า เป็น ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะกลายเป็น สิบสามจุดเก้าหนึ่ง อ่า ก็อยู่ที่เรานะครับ ว่าเราจะใช้แรงดันเท่าไหร่ ก็โอเค ประมาณเท่านี้นะครับ ประมาณ อ่า สิบสาม โวลต์นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ต่อมา ผมก็จะทำการติดตั้งเจ้าสองตัวนี้เข้าไป ตัวที่มีปัญหา จะมีปัญหาอีกไหม ถ้ามีปัญหาอีกเราคงต้องย้อนกลับมา อ่า ซ่อมแผงตั้งอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าตามหลักการแล้วดีก็น่าจะ น่าจะได้แล้วนะครับ น่าจะได้แล้วนะ ก็ต้องลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ คราวนี้ติดตั้งทั้งหมด สี่ ตัวเรียบร้อยนะครับ เราจะใส่ทีละคู่ก็ได้นะครับ ทีละคู่นะ แล้วก็เช็คทีละคู่นะครับ เพื่อความผิด เพื่อกันความผิดพลาดนะ แต่ว่าผมแนะนำเลยนะว่าไม่ควรจะเอาตัวเก่านะครับ ตัวเก่าอย่างเงี้ยนะครับ แม้ว่า เจ้าของเขาจะบอกว่าผมเปลี่ยนตัวใหม่ใส่ไปแล้วนะครับ ก็มาถึงเราเราก็เราก็เคลียร์อีกรอบหนึ่งแล้วกันครับ หนึ่งนะ ราคาไม่กี่บาทนะครับ ราคาไม่กี่บาท เราก็ เคลียร์ของใหม่ใส่ดีกว่านะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ย ไอ้ของเดิมเนี่ยอาจจะอาจจะรั่วนิดๆรั่วหน่อยๆก็ได้ เพราะว่าทำไปทำมาเขามีปัญหานะครับ เอาคราวนี้มาลุ้นกันครับว่าตามหลักการจะเป็นยังไง เอาเปิดเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง เปิดแล้วไฟเขียวติดแล้วนะ วัดเลยครับ ตรงนี้แตะเข้าไป สิบสามจุดสองเจ็ด สิบสามจุดสองเจ็ดสองแปด นะครับ อ่า อันนี้ก็ สิบสามจุดสองแปด ได้แล้วครับ ปกติแล้วนะ ปกติแล้วนะ จากที่ตรงนี้ประมาณประมาณ สิบสาม สิบสี่ โวลต์ ตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ประมาณ สิบเก้า โวลต์นะ ตั้งแต่ต้นคลิปมานะครับ แต่แรงดันเข้ามานี่ประมาณสัก ยี่สิบ โวลต์ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ ก็พอได้อยู่ แต่แรงดันตกไปถึง สิบเก้า โวลต์นี่ไม่ได้นะครับ จริงๆก็แรงดันอาจจะประมาณสัก ยี่สิบ ถึงเกือบเกือบ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ก็โอเค ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยไม่มีปัญหาแล้วครับ จริงๆอาจจะเป็นเพราะเป็นเพราะ ไอ เอฟ ตัวเดิมก็ได้ครับ จริงๆอาจจะไม่ได้เสียที่ ที่ไอ้เจ้าตัวไอ้ Zener Diode แล้วก็ capacitor ก็ได้นะครับ เนี่ยอาจจะเป็นเพราะ ไอ เอฟ ที่รั่วก็ได้ ก็ไม่แน่นะครับ แต่ว่าผมก็เปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนไอ้ชุดตัวข้างหลังนี้ด้วยนะครับ ตัวสีเหลืองๆนี้เปลี่ยนด้วยกันเลยนะครับ เพราะว่าแรงดันจะได้เท่าๆกันไป ก็จะประมาณนี้นะ อ่ะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะตรวจสอบอ่าเช็คชุดนี้อีกทีนึงนะครับ แต่ว่า คราวนี้ดูเอกสารกันนิดนึงนะครับ โอเคครับ มาดูเอกสารกันนะ ตรงนี้เป็นค่าโดยประมาณประมาณ ยี่สิบ โวลต์นะครับ อันนี้ก็ประมาณ ห้าจุดห้า โวลต์ แต่เราวัดจริงๆได้ประมาณ ห้าจุดเจ็ด นะครับ ตรงนี้ก็ประมาณ ยี่สิบจุดเก้า ยี่สิบจุดเก้า แล้วเกือบจะ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ แต่ขานี้เราวัดได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ แต่ตัวปัญหาก็คือเราวัดได้แค่ สิบเก้า โวลต์นะครับ แต่ตัวนี้วัดได้ประมาณ ยี่สิบ ไปหา ยี่สิบเอ็ด โวลต์ ก็ ก็ปล่อยผ่าน เพราะว่าเราถือว่าเราเปลี่ยน ตัวที่เราเปลี่ยนก็คือเราเปลี่ยน capacitor ตัวที่ผมเปลี่ยนคือผมเปลี่ยน capacitor ตัวนี้นะครับ ตัวนี้กับ Zener ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้กับตัวนี้ด้วยนะครับ ให้ให้เท่าๆกันนะ ก็เป็นของใหม่นะครับ แต่ตอนนี้ทำให้ดูว่าอ่าเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ประมาณนี้ละ ก็โอเค เดี๋ยวเราก็จะทดลองในขั้นต่อไป ต่อมานะครับ เราก็จะทำการทดสอบชุด power นะครับ หรือว่าชุดขยายกำลังชุดนี้นะ ผมเรียกง่ายๆเป็นชุด power นะครับ ชุดนี้นะ ก็จะรับแรงดันไฟ สามร้อย แล้วก็ทำการ switching แรงดันลงไปนะครับ ก็ส่งไปที่หม้อแปลง output นะครับ แล้วก็ ผ่านไดโอดอีกทีหนึ่งนะครับ ไดโอดแผงกลางแล้วก็ทำการเชื่อมนะครับ แล้วก็ป้อนกลับมา control แผงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ คราวนี้ก่อนที่เราจะทำการตรวจสอบนะครับ เราก็ทดสอบด้วยไฟตรงนี้เราก็ตรวจสอบก่อนว่าเขาได้ไหมนะครับ เราก็วัดที่เจ้าตัวตุ่มๆสี่ตุ่มตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะ สี่ชุดตรงนี้นะครับ ว่าได้แรงดันตามที่เราต้องการไหมนะครับ ก็ตั้งเป็นไดโอดนะครับ ประมาณว่าตั้งเป็นไดโอดตรงนี้นะ ปกติก็จะอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด นะ ถ้าไม่ช็อตไม่อะไรนะ เคลือบมานะครับ ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นะ ค่าก็จะได้เท่าเท่ากันโดยประมาณนี้นะครับ ทุกจุดนะ อ่า ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นะ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ได้ไหมเนี่ยประมาณนี้ ถ้าวัดแล้วก็จะไม่ขึ้นค่าอะไรนะครับ อ่า วัดขึ้นค่าไม่ขึ้นค่านะ ประมาณนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้โดยปกติก็โอเคใช้งานได้นะครับ อ่า แล้วก็เราก็ดูดูประวัติด้วยว่าเขาระเบิดเขาอะไรมาไหมนะครับ จากนั้นเราก็จะปล่อยไฟ สามร้อย เข้ามาจุดนี้เลยนะครับ ไฟ สามร้อย คราวนี้ไฟ สามร้อย ตรงนี้จะเป็นขั้วบวกไหม ขั้วบวกก็จะต่ออยู่ตรงกลางของขานี้นะครับ มา ด้านนี้ส่วนมากเขาจะเป็นขั้วบวกนะครับ ไม่ใช่ส่วนมากทุกบอร์ดนะ ทุกบอร์ด ตรงนี้จะกลายเป็นขั้วลบ ขั้วลบก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ย อันนี้ขั้วบวกนะ เนี่ย ขั้วลบขั้วบวกนะครับ อันนี้ อ๋อ ชุด switching ยี่สิบสี่เนี่ย ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ซ่อม อ่า เขาเอาออกนะครับ เนี่ย เขาเอาออกนะ เนี่ย ตามหลักการนะ เขาอาจจะซ่อมชุดไฟ ยี่สิบสี่ ก่อน เพราะฉะนั้นเรายังไม่ได้ลองว่า switching ไฟ ยี่สิบสี่ ทำงานได้ไหมเนี่ย เขาเอาหลัก service ออกนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะ อ่ะ เราลองใส่ดูนะครับ ผมก็ไม่ได้ถามด้วยว่า อ่า ชุด switching ทำงานได้ไหม ลองกันเลยครับ อ่ะ ลองกันเลยนะ น่าจะทำงานได้แหละ แต่เอาออกก่อน โอเค ซ่อมเรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะ ผมก็ไม่ได้ลองว่าชุด switching ทำงานได้ไหม บวกนะครับ บวกก็จะมาแตะอยู่ตรงนี้เลย เนี่ย ตรงนี้นะ ไฟบวกจะวิ่งเข้าตรงนี้หนึ่งชุด แล้วก็วิ่งเข้านี่หนึ่งชุดนะครับ เอาลองดูเลยครับ คราวนี้ ลองไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ผมเดี๋ยวหาปากคีบก่อน อันนี้ อันนี้บอร์ดสามร้อยนะ บอร์ดสามร้อย บอร์ดไฟสามร้อยนะครับ ไปพร้อมๆกันเลย อันนี้เป็นลบนะครับ อันนี้ขั้วลบนะ เราก็ทำเครื่องหมายไว้ ลบไฟสามร้อยก็ต้องมาเข้าด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะ ช้าหน่อยนะครับ แต่ก็ไปด้วยกันนะ เนี่ยลบนะ จากนั้นบวก บวกไฟสามร้อยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้บวกสามร้อยนะ มาเข้าที่บวกสามร้อยชุดนี้เลย นี่เลยนะครับ ไม่ได้ลองเลยว่าชุดไฟยี่สิบสี่จะทำงานได้ไหมนะครับ เราไม่ได้ลองเลยนะ ก็ลองไปพร้อมกันเลย น่าจะทำงานได้นะ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้เราจะรู้ว่าทำงานได้ไม่ได้ เราก็เอามาใส่ตรงนี้ ตรงนี้เขาจ้ำขั้วเดียวกันนะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ นี่นะครับ มีสองหลอด อ่ะ ลองดูมีสองหลอดเป็นยังไง เราอาจจะเทสทีละหลอดก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเทสพร้อมกันไปเลย อันนี้อีกขั้วหนึ่ง อันนี้ขั้วหนึ่งนะครับ ใส่ตรงนี้นะ ขั้วหนึ่งก็ใส่ตรงนี้ ใส่หลักเดียวกัน ตรงนี้เขาจำกัน ด้านนี้เขาจำกันนะครับ อ่ะ โอเค เปิดไฟสามร้อยเข้ามาก็น่าจะทำงานได้เลยนะครับ แล้วก็ลองครั้งเดียวเลย ตรงนี้เป็นรีเลย์นะครับ ตรงนี้เป็นรีเลย์ก็จะเปิดรีเลย์ด้วย เอาไฟ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ มาเปิดรีเลย์ อันนี้ลบแล้วก็บวก ทำไปพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้บวก บวก ยี่สิบสี่ โวลต์รีเลย์นะครับ ด้านนี้นะ แล้วก็บวกใส่ตรงนี้นะครับ อ่ะ พร้อมกันเลยนะครับ โอเค เปิดเลยนะครับ ผมจะเปิดไฟ ยี่สิบห้า โวลต์เข้ามาก่อน อ่ะผมเปิดไฟ ยี่สิบห้า โวลต์เข้ามารีเลย์ทำงานได้แล้วนะครับ แล้วก็คราวนี้เปิดไฟ สามร้อย ครับ ถ้าทำงานได้ switching ต้องทำงานนะครับ อ๋อลืมไปลืมไป ผมพลาดเอง ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ตรงนี้ไม่ต้องจาก switching ของเราตรงนี้นะครับ จากตัวนี้นะไม่ต้องผมลืมไป เอาออกเลยนะครับ เพราะว่าเราจะลองไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์จาก switching ของเขานะครับ นี่เลยนะ พลาดละเกือบลืมนะครับ เกือบลืมไป อันนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์จาก switching นะ อ่ะเอาออกเลย อ่ะโอเคครับ ลองเลยนะ ไฟ สามร้อย โวลต์วิ่งเข้ามาที่ switching เลยนะครับ จะระเบิดไหม สาม สอง หนึ่ง อ่าโอเคทำงานได้ switching ทำงานได้ ทุกอย่างทำงานได้นะครับ ก็ส่งกลับได้เลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ